ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสิ่งที่กำลังสร้างกระแสในวงการรถกระบะทั่วโลก แม้กระทั่งก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนั่นก็คือ Toyota SR5 Pickup ปี สองพันยี่สิบเจ็ด Toyota ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความน่าเชื่อถือ และความแข็งแกร่งมา โดยตลอดแต่ เอส อาร์ ห้า ใหม่นี้ ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นในแบบที่ทั้งคุ้นเคย และล้ำสมัย ดังนั้นเรามาดูกันว่าอะไรทำให้รุ่นนี้โดดเด่น และทำไมแฟนๆรถกระบะจำนวนมาก ถึงยกให้มันเป็นมาตรฐานใหม่ ในระดับเดียวกัน ตั้งแต่แรกเห็น เอส อาร์ ห้า ปี สองพันยี่สิบเจ็ด มีรูปลักษณ์ที่ดุดัน และทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังคมชัดขึ้น กระจังหน้ากว้างขึ้น และไฟเลดอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้มันดูมั่นใจ และกล้าหาญโตโยต้าพยายามผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับหลักอากาศพลศาสตร์ที่ล้ำสมัย และมันก็เห็นได้ชัดแชสซีใหม่ เบาลงเล็กน้อยแต่แข็งแรงขึ้น ด้วยการออกแบบเสริมความแข็งแรงของเฟรมที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ของโตโยต้าซึ่งหมายถึงเสถียรภาพที่ดีขึ้น การควบคุมที่ดียิ่งขึ้น และความรู้สึกที่นุ่มนวลขึ้นแม้ในภูมิประเทศที่ขรุขระไม่ว่าคุณจะขับขี่บนเส้นทางออฟโรดหรือบนทาง มงหลวง เอส อาร์ ห้า ก็มอบการขับขี่ที่สมดุลและตอบสนองได้ดี ภายใต้ฝากระโปรงโตโยต้าคาดว่าจะนำเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการอัปเกรด มาพร้อมกับตัวเลือกไฮบริดช่วยเสริม ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆรถกระบะเรียกร้องมานานหลายปีระบบไฮบริดไม่ได้มีไว้เพื่อประหยัดน้ำมันเพียงอย่างเดียว แต่ยังช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำ ทำให้การลากจูง และการบรรทุกง่ายขึ้นกว่าเดิม คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง เมื่อเร่งความเร็วหรือดึง น้ำหนักขึ้นเนินมันราบรื่นกว่าแรงกว่า และประหยัดกว่าทำให้ เอส อาร์ ห้า มีข้อได้เปรียบอย่างแท้จริง ในกลุ่มรถกระบะประเภทเดียวกัน ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมาก แผงหน้าปัดดูสะอาดตาขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ที่รวมระบบนำทางโหมดการขับขี่ และการวินิจฉัยแบบเรียลไทม์เบาะนั่งให้ความนุ่มสบายมากขึ้น และฉนวนกันเสียง ได้รับการปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดโตโยต้ากำลังมุ่งเน้นไปที่ความสะดวกสบาย โดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งที่คนรัก เอส อาร์ ห้า คาดหวังมี การเชื่อมต่อไร้สายระบบควบคุมสภาพอากาศที่ดีขึ้น และตัวเลือกการจัดเก็บที่ชาญฉลาดขึ้น ทำให้การเดินทางไกลสนุกสนานยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ เอส อาร์ ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด น่าสนใจอย่างแท้จริงคือเทคโนโลยีช่วยขับขี่ใหม่ของโตโยต้าซึ่งประกอบด้วย